เพื่อนๆเคยส่งกระเป๋า Freitag ไปซ่อมกันไหมคะ มิ้นเคยค่ะ และมิ้นก็จะมาบอกเล่าประสบการณ์ให้ฟัง ใบที่มิ้นส่งไปซ่อมก็คือรุ่นนี้นะคะ Dexter ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคือใช้แล้วมันมีปัญหาเป็นแบบว่ายางเปื่อยนะคะ ขอบยางเปื่อย แต่ยังไม่อยากซื้อใบใหม่ไง ก็เลยส่งไปเปลี่ยนยางดีกว่าค่ะ มิ้นอยู่เชียงใหม่ มิ้นก็เลยไปติดต่อที่ Freitag ที่วันนิมมานนะคะ แล้วเขาอ่ะก็ส่งใบนี้ไปซ่อมต่อที่ Freitag Bangkok สยามสแควร์ค่ะ แล้วราคาค่าซ่อมเท่าไหร่คะ ปกตินะคะ Freitag ในประเทศไทยอ่ะจะมีการซ่อมอยู่สองแบบ อันดับที่หนึ่งก็คือ Repair Repair เนี่ยจะคิดอยู่ที่ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ Repair ซ่อมอะไรได้บ้างคะ Repair นะคะ จะซ่อมในส่วนของการเปลี่ยนขอบยาง เปลี่ยนตีนตุ๊กแก เปลี่ยนตัวล็อก หัวเข็มขัด สายสะพายที่มันขาดค่ะ รวมถึงอะไหล่ต่างๆ ก็จะอยู่ในหมวดหมู่ของการซ่อมแบบ Repair ด้วยนะคะ แต่สำหรับผ้าใบ ถ้าเกิดว่ามันเป็นรอยขาดแบบนี้ มันจะเป็นอีก rate ราคาหนึ่งในการซ่อมค่ะ นั่นก็คือราคาของ Repair นะคะ เป็นราคาของการปะผ้าใบ เย็บมุมกระเป๋าที่ขาด แล้วก็ปะรอยถลอกของกระเป๋าค่ะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทค่ะ และก็ยังครอบคลุมไปถึงส่วนของการซ่อมในเรื่องของ repair กระเป๋าด้วยนะคะ แต่สำหรับใครที่ไม่แน่ใจว่ากระเป๋าของเราอ่ะซ่อมราคาเท่าไหร่มิ้นแนะนำให้เอากระเป๋าอ่ะไปถามที่ช็อปก่อนค่ะ อย่างใบนี้นะคะ ตีนตุ๊กแกมันหายไปหนึ่งช่องเห็นไหม มิ้นเคยไปถามค่าซ่อม ค่าซ่อมก็อยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท เป็นราคาของค่า repair ค่ะ ถ้าเปลี่ยนแค่ตรงนี้อย่างเดียว เจ็ดร้อยห้าสิบ มันก็แพงอะเนาะ แต่ถ้าเกิดจะเปลี่ยนเองนี่คือเปลี่ยนไม่ได้อะเพราะดูตะเข็บแล้วแบบมันมันเย็บยากมากนะคะ อย่างใบนี้ขอบยางก็เริ่มเปื่อยยุ่ยแล้วนะ ถ้าซ่อมก็จะเป็นการซ่อมในระดับของ repair นะคะ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทค่ะ เปลี่ยนขอบยางที่มันเริ่มเปื่อยยุ่ยนี้ แต่ก็เอาไว้ก่อนเนาะ <laughs> สำหรับใครที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ให้เพื่อนๆได้เรียนรู้ในเรื่องของราคาค่าซ่อมกระเป๋า Freitag อย่าลืมกดถูกใจคลิปนี้ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย